ข้าวโพดเป็นธัญพืชเต็มเมล็ด คนส่วนใหญ่นิยมนำมากิน คือข้าวโพดหวาน ข้าวโพดคั่ว และข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ โดยจะนำมาต้มสุกรับประทาน ใช้ประกอบอาหารหรือทำขนมหวาน แต่นอกเหนือจากรสชาติที่หวานอร่อยแล้วนะคะ ข้าวโพดก็ยังประกอบไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกายดังนี้ค่ะ คาร์โบไฮเดรต ข้าวโพดมีคาร์โบไฮเดรตเป็นองค์ประกอบหลัก เช่นเดียวกันกับธัญพืชชนิดอื่นๆ โดยข้าวโพดต้ม 1 ฝักที่หนักประมาณ 100 กรัม จะมีแป้ง 21 กรัม และน้ำตาล 4.5 กรัม ซึ่งข้าวโพดเพียงครึ่งฝักให้คาร์โบไฮเดรตเทียบเท่ากับข้าวสวย 1 ทัพพี แพทย์จึงไม่แนะนำให้รับประทานข้าวโพดและข้าวสวยในมื้อเดียวกัน เพื่อไม่ให้ร่างกายได้รับพลังงานมากเกินความจำเป็นค่ะ เส้นใยอาหาร ข้าวโพดมีเส้นใยอาหารสูง โดยข้าวโพดหวานที่ต้มแล้ว 1 ฝักจะมีเส้นใยอาหารประมาณ 2.4 กรัม ส่วนข้าวโพดคั่ว 1 ถุงที่หนักประมาณ 112 กรัม จะมีเส้นใยอาหารประมาณ 16 กรัม ซึ่งคิดเป็น42% ของปริมาณที่ร่างกายผู้ชายต้องการต่อวัน และ64%ของปริมาณที่ร่างกายผู้หญิงต้องการต่อวัน วิตามินและแร่ธาตุ ข้าวโพดแต่ละชนิดนั้นประกอบไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่แตกต่างกันไปค่ะ โดยข้าวโพดหวานอุดมไปด้วยวิตามิน B ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยทำให้ร่างกายนำสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต ไขมัน และโปรตีนไปใช้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังมีวิตามิน A ที่ช่วยบำรุงสายตา และเพิ่มประสิทธิภาพในการมองเห็น ส่วนข้าวโพดคั่วนั้นเป็นแหล่งอาหารสำคัญของแร่ธาตุหลายชนิด เช่น ฟอสฟอรัส แมกนีเซียม แมงกานีส สังกะสี และทองแดง แต่ข้าวโพดคั่วที่จำหน่ายตามท้องตลาด มักจะมีน้ำมัน เนย เกลือ หรือน้ำตาลเป็นส่วนผสม ถ้าหากว่ากินมากเกินไปก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพตามมาได้ สารต้านอนุมูลอิสระ ข้าวโพดอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ที่ช่วยป้องกันหรือยับยั้งความเสียหายของเซลล์ที่เกิดขึ้นจากอนุมูลอิสระ เช่น ซีแซนทีน ลูทีน คริปโตแซนทีน และเบต้าแคโรทีนค่ะ สารโภชนาการเหล่านี้ที่พบในข้าวโพดทำให้เชื่อว่าข้าวโพดอาจดีต่อสุขภาพร่างกายด้านต่างๆ และอาจจะมีประสิทธิภาพป้องกันการเกิดโรคบางอย่างได้ อย่างไรก็ตามมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์บางส่วน ค้นคว้าเกี่ยวกับคุณประโยชน์ของข้าวโพดในแง่มุมต่างๆ ไว้ดังนี้ค่ะ บำรุงสายตา ข้าวโพดเป็นธัญพืชที่มีวิตามิน A ค่อนข้างสูง ซึ่งจำเป็นต่อสุขภาพของดวงตา และช่วยให้ประสิทธิภาพการมองเห็นดีขึ้น โดยข้าวโพดมีวิตามิน A สูงกว่าธัญพืชชนิดอื่นถึง 10 เท่า และยังมีสารคริปโตแซนทิน และเบต้าแคโรทีนที่เป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A เวลาเข้าสู่ร่างกายแล้วจะถูกเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ให้ร่างกายนำไปใช้ มีงานวิจัยหนึ่งให้เด็กอายุ 4-8 ปี จำนวน 1,024 คนที่เสี่ยงต่อภาวะขาดวิตามิน A หรือป่วยเป็นภาวะนี้รับประทานข้าวโพดวันละ 2 ครั้ง ครั้งละ 200 กรัมเป็นเวลา 6 วันต่อสัปดาห์ติดต่อกัน 6 เดือน สุดท้ายพบว่าเด็กที่รับการทดลองมีระดับการตอบสนองต่อแสงของรูม่านตาดีขึ้น แต่ข้าวโพดที่ใช้ในงานวิจัย เป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีเบต้าแคโรทีนสูงกว่าสายพันธุ์ทั่วไปค่ะ โดยมีปริมาณเบต้าแคโรทีนอยู่ที่ 15 ไมโครกรัม ต่อน้ำหนัก 1 กรัม นอกจากวิตามิน A สารซีแซนทีนและลูทีนในข้าวโพดอาจจะมีประโยชน์ต่อดวงตาเช่นกันนะคะ เพราะว่ามีสารทั้งสองชนิดนี้สะสมอยู่บริเวณจอประสาทตาในปริมาณสูง แล้วก็เชื่อว่าโรคจอประสาทตาเสื่อมที่มักจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุ อาจเกี่ยวข้องกับการได้รับสารซีแซนทีนและลูทีนไม่เพียงพอ โดยมีงานวิจัยที่เก็บข้อมูลการรับประทานอาหารของผู้ป่วยโรคจอประสาทตาเสื่อม อายุระหว่าง 55-80 ปีจำนวน 356 คน พบว่าผู้ป่วยที่รับประทานอาหารซึ่งมีสารกลุ่มแคโรทีนอยด์โดยเฉพาะสารซีแซนทีนและลูทีนในปริมาณมากที่สุด มีความเสี่ยงต่อโรคจอประสาทตาเสื่อม ต่ำกว่ากลุ่มที่รับประทานซีแซนทีนและลูทีนในปริมาณน้อยที่สุดถึง43%เพราะฉะนั้นอาจจะกล่าวได้ว่าการรับประทานอาหารที่อุดมไปด้วยซีแซนทีนและลูทีนอย่างข้าวโพดมีแนวโน้มช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ ส่งเสริมการทำงานของระบบขับถ่ายข้าวโพดอุดมไปด้วยเส้นใยอาหารในปริมาณสูง และส่วนใหญ่ก็เป็นเส้นใยชนิดไม่ละลายน้ำที่มีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ให้มีการบีบตัวได้ดี และช่วยบรรเทาอาการผิดปกติทางลำไส้ เช่น ท้องผูก ริดสีดวง และภาวะกลั้นอุจจาระไม่ได้เป็นต้น การรับประทานข้าวโพดจึงอาจช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น และอาจช่วยป้องกันโรคระบบทางเดินอาหารได้ด้วย ป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจการกินอาหารที่มีไขมันสูงเป็นประจำ ส่งผลทำให้ร่างกายสะสมไขมันไม่ดีในเลือด ที่เรียกกันว่า LDL จนอาจเกิดคราบไขมันตามผนังหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งส่งผลทำให้หลอดเลือดหัวใจตีบและอุดตันได้ค่ะ การกินอาหารที่มีเส้นใยสูง โดยเฉพาะธัญพืชอย่างข้าวโพด อาจช่วยลดระดับไขมันในเลือด ซึ่งช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจได้ โดยมีงานค้นคว้าจำนวนหนึ่งศึกษาสรรพคุณของธัญพืชที่มีผลต่อโรคหลอดเลือดหัวใจ และพบว่าการบริโภคธัญพืชชนิดต่างๆ รวมถึงข้าวโพด อาจช่วยลดระดับไขมันชนิดไม่ดี และไขมันคอเลสเตอรอลรวมในผู้ป่วย หรือผู้ที่มีความเสี่ยงเผชิญโรคหลอดเลือดหัวใจได้ โดยทั่วไปแล้วการกินข้าวโพดหรือผลิตภัณฑ์ข้าวโพดแปรรูปมักไม่ก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายนะคะ ถ้าหากว่าเรารับประทานในปริมาณที่พอเหมาะอย่างไรก็ตาม ถึงแม้ข้าวโพดจะมีสารโภชนาการที่เป็นประโยชน์มากมาย และสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายรูปแบบ แต่ว่าการกินข้าวโพดร่วมกันกับน้ำตาล เนยหรือเกลือเป็นประจำ ก็อาจทำให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆตามมา เช่นโรคอ้วนและโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ